ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับผมเขตฐานทัพครับ
สวัสดีค่ะแนทค่ะ
เจมส์ครับเจมส์ครับ
ต้องเท้าความว่าเราสองคนอ่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเจมส์
ทำงานกันจริงๆหลายปีแล้วเนาะ
ไม่ใช่ครั้งแรกถ้าร่วมงานอ่ะคือเรียกได้ว่าอยู่กินเป็นครอบครัวหนูเกาะพ่อกับแม่มาหลายงานแล้วใช้คำนี้ดี
อืม
วาย
กว่า คือทำงานร่วมกัน มาช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะแต่ถ้าเป็นซีรีส์อ่ะ
ค่ะ ใช
คือเป็นโปรเจก่ต์แรกที่หนูได้มีโอกาสแบบว่าแบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ที่แบบว่าเข้ามาทำกับพ่อกับแม่ค่ะ
นี่
อะไรนะหน
นี่ไง
เลย
ูตะล่อมเอง
นี่เลย
คือเราอยากทำแหละแต่เราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจในด้านของการทำ production หรือว่าการผลิตซีรีส์หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่ะดูซีรีส์มาเยอะก็มีมุมมองของนักรีวิวนักวิจารณ์อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่แล้วตอนนี้ก็แบบว่าเขาเรียกว่า วายมันก็มีกระแสเนาะอย่างที่เรารู้กัน BL อะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อเองก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าเจมแบบอยากทำไหม BL พ่อแบบหนูก็ถามว่าพ่ออยากทำไหมวายอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็บอกว่าเออพ่ออยากทำนะแต่พ่อแต่มันมีอยู่เรื่องนึงพ่อแต่มันทำไม่ได้หรอกมันยากแน่เพราะเรารู้ว่าที่เราพ่อเราเนี่ยเขาก็ อะไรที่มันเป็นแบบว่า
ได้
ลงเลือดอะ
ต้องบอกว่าธรรมดาคือปกติอะธรรมชาติเราก็ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับวายสักเท่าไหร่ครับแต่พอเวลาถ้าเราคิดว่าทางกองทัพจะทำวายสักหนึ่งเรื่องเนี่ยวายเรื่องนั้นต้องมีความพิเศษต้องเป็นนิยายที่มีความพิเศษเพราะพอดีเข้าทางพอดีไงเจมส์ก็รู้ทางก็ไปหานิยายมาพ่อนี่ไปเลยจ้ะแล้วก็
ค่ะ ใช่ <laughs>
มาลองดูก็เลยเป็น Two Worlds ขึ้นมา ซึ่งก็ต้องบอกว่าสมใจเลยครับก็
สนใจ
จริงๆแล้ว Two Worlds มีหลายๆหลากหลายอย่างมีหลายมิติมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างจะมีความดุเด็ดเผ็ดมันค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
เนื้อหาที่ค่อนข้างจริงๆแล้วมันเกือบจะซับซ้อนนะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็หลังจากอ่านนิยายทำ pilot research ทุกอย่างแล้วสุดท้ายเราได้ข้อสรุปแล้วแล้วมันออกมาเป็นบทเวอร์ชันนี้แล้วก็เวอร์ชันที่กำลังถ่ายทำอยู่ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะทำให้ทุกคนย่อยง่ายมากขึ้น แล้วก็สนุกสนานไปกับเรื่อง Two Worlds ได้มากขึ้นครับ
แล้วถ้าใครที่ได้อ่าน Two Worlds เนี่ยต้องบอกเลยว่า Two Worlds เนี่ยเป็นนิยายที่ยาวมากแล้วก็รายละเอียดในเรื่องเนี่ยเยอะมากๆ
อืม
ยาวที่ไหนพันกว่าหน้าเอง
เลย โอ้โห
ธรรมดา
<laughs>
แต่ว่าคือพี่พ่อคืออ่านจนจบแล้วก็เลยสรณะกลายมาเป็นนี่แหละซีรีส์ที่
ครับ
ใช่
เราจะได้ใกล้จะได้ดูกันแล้ว
ก็ต้องรอติดตามว่าจากในนิยายแล้วเรามาทำเป็นซีรีส์10 EP เนี่ย
ค่ะ
เรื่องราวจะดำเนินไปยังไง
ใช่เพราะเอาจริงๆคือมันก็มีบาง part บางส่วนที่จะทำให้เหมือนนิยายทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะเพราะว่านิยายเป็นตัวหนังสือแล้วมันก็เป็นโลกในจินตนาการมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องดึงเอาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นแบบบทจำภาพจำมาใช้ในเวอร์ชันตัวซีรีส์แทนอะไรเงี้ยก็
อืม
ครับ
รอติดตามแต่หนูมั่นใจว่าทุกคนต้องชอบค่ะ
ครบรสหมดเลยเวลาแบบเนาะ
อืม
ต้อง
ใช่
บอกว่าทัวร์เราใช้ทีมใหญ่ของ production เราลงนะแล้วมันก็เพราะงั้นก็แบบว่าก็เต็มที่มากๆครับ
ใช่ใช่ ใช้กองทัพแบบ full scale
full scale มากครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าทุกคนก็จะได้เห็นทั้งภาพแสง
สีเสียง
บทที่แบบเข้มข้นอย่างเงี้ยค่ะที่น่าจะแปลกใหม่พอ
ค่ะ
แล้ว
สมควร
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำ NC ต้องบอกเลยผู้กำกับทั้งสองท่านทั้งผมทั้งพี่เจเองก็แบบครั้งแรกเหมือนที่ทำ NC
ติดใจไหมคะ
ค่ะ
NCY ครับ ก็
สนุกไหมคะ
ต้องลองดูก็อยากให้รู้ว่าก็
เออ
ทำให้ดูว่าเป็นยังไง
เออ
แต่จริงๆอันนี้ขอถ้าเกิดจะให้พูดคือค่อนข้างว้าวใน NC ของ Two Worlds มากๆอยากให้ติดตามจริงๆไม่ได้อยากขาย NC เราก็บอกว่าทุกซีนของเราคือดีมากแต่ที่พูดถึง
ใช่ใช่ใช่
NC ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราค่อนข้างที่จะคิดว่าเอามีความกลัวด้วยความที่ผู้กำกับของเราเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็เป็นพี่เพชรกับ
อ่ะ
ผู้ชายทั้งคู่
พี่เขต ซึ่งเป็นแบบว่าโอ้โห
มีครอบครัวทั้งคู่
มีครอบครัวมีลูกทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยกลัวว่าเขาจะไม่ get แต่ว่าพอมานั่งดูจริงๆเฮ้ยเขาสามารถตีความออกมาเป็นความรัก ได้
อืม
เท่ากับว่า NC มันไม่ใช่ sex scene แต่มันคือ
อ่ะ
love scene
อ่ะ
มันคือความรักจริงๆแล้วก็มุมมองของทั้งพี่เพชรแล้วก็พ่อก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะว้าวกับความรู้สึกของเรามากๆในฐานะของคนที่ดูวายมาหลายๆเรื่องแล้วแบบพอมาเห็นแบบวิธีการคิดของพ่อว่าสุดท้ายแล้วแม่งมันคือแค่ คนสองคนรักกัน
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ้เรา respect มากกับ
อืม
งานชิ้นนี้แล้วก็ respect มากกับทัศนคติของคนทั้งหมดในกองเพราะจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พ่อกับพี่เพชร
ทุกคนในกอง
ทุกคนในกองแม้กระทั่งทีม
DOP เองผู้กำกับภาพเอ่งก็เป็นวายเรื่องแรกเหมือนกัน
ใช เป็นวายเรื่องแรกทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นวายเรื่องแรกที่มาเรียนรู้ด้วยกันและสุดท้ายก็ทำผลงานออกมาแต่พอเห็นในซีนปุ๊บ
ครับ
แทนที่จะเป็นวายเรื่องแรกบางคนอาจจะยังไม่ชินเนาะกลายเป็นจิ้นกันเองในกองไปเลยเลยแบบว่าแบบเขินหน้ามันจริงอ่ะมันดีอะไรเงี้ยรอติดตามเพราะ
เออ
ครับ
หนูว่าทุกคนต้องชอบค่ะ
ครับ อ่ะ
จริงๆอ่ะหนูอ่ะคุยกับพี่ออปชั่นคือหนูบอกอย่างนี้ก่อนหนูว่ารู้จักแม็กนัทมานานมากรู้จักมาตั้งแต่น้องเข้าวงการปีแรกๆเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คุยกับพี่ออปชั่นแล้วก็เรามองว่าหลายๆคนก็จะค่อนข้างเห็นแม็กนัทมานานก็จะรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเล่นมาหลายเรื่องแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแล้วก็น้องนัทเองเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าคงแบบเป็น character น้อง เป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น character เดิมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะแต่เรามองว่าไม่ใช่เรามองว่าน้องที่เรารู้จักมีความสามารถมากกว่านั้น แล้วก็เรามองว่าน้องสองคนน่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่มี talent ต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่ ต้ องบอกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับแม็กนัทมาตั้งสักพักแล้วเหมือนกัน
สักพัก
ค่ะ
นะครับในตั้งแต่ตอนทำ
อืม
fan meet อะไรรุ่น
ใช่
ใช
แรกๆ
ใช่
่
ทีนี้พอมีโอกาสได้ร่วมงานกับนัทในซีรีส์โปรเจกต์สั้นๆเรื่องนึงของบริษัทเนี่ยเราทำ
แม็กแม็ก
แม็ก
มีโอกาสร่วมงานกับแม็กในซีรีส์สั้นๆในโปรเจกต์ของบริษัทเนี่ยเรารู้สึกว่าแม็กอ่ะเป็นเด็กที่มีของก็น่ารักที่การทำงาน
อืม
อืม
เขาเป็นคนน่ารักเขาตั้งใจทำงานมากๆแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มันหาได้ยากเหมือนกันนะสำหรับเด็ก generation ใหม่ๆที่จะพยายามปรับตัวทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่แบบ ถือได้ว่าเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบแต่แม็กมีความรู้สึกตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยลอง challenge กันไหมซึ่งจริงๆต้องบอกว่าบทบาททัวร์ค่อนข้างจะเป็นบทที่ยากมากสำหรับแม็กนะ
ใช่
ใช่
ครับ
หนักด้วยทุกคน
มันไกลเขามากเลยนะ
ถ้าใครรู้จักแม็กอ่ะถ้าใครรู้จักแม็กและอ่านนิยายจะบอกว่าไทยกับแม็กคนละคนชัดๆคนละคนมากๆอย่างเงี้ย
ใช่ คนละคน คือเอา outer ข้างนอกเนี่ยอาจจะใช่ไปได้แต่ว่าด้วย
ใช่
character และนิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรแต่พอมาเล่นจริงๆไม่ติดเลยนะดี
ใช่ มันก็ผ่านกระบวนการของการแบบการทำการบ้านเวิร์กช็อปอืม
โอ้ กว่าจะนะ เราอาจจะต้องยอมรับว่าตอน pilot อ่ะมันอาจจะยังแบบเราอะไรยังน้อย
ยังไม่เข้าบทยังไม่เข้า
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย
character
แต่บอกเลยว่าอันนี้คุณจะเห็นแม็กภาพใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆครับ
รวมถึงน้องนัทเองด้วยก็ค่อนข้างว้าวเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลตัวพี่ออปชั่นเองก็ปรึกษากับเราแล้วก็ตัวน้องเองก็ปรึกษากับเราเพราะน้องเองก็กังวลว่าจะติด character คนเดียว
ใช่
เนาะแต่พอมาเล่นเป็น ครามจริงๆต้องบอกงี้ว่าค่อนข้างเป็นครามที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่รักของพี่ๆแล้วก็ทุกคนในกอง ทั้งแม็กทั้งนัททั้งโอ
ได้ดูจิ๋วได้ดูอ้ยู่ของเขาอูยู่อะไรเงี้ยครับ
ได้เอ็นด ใช่
ก็อย่างที่บอกว่า นัดถือเส้นเรื่องที่หนักมากสำหรับทัวร์นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเดินเรื่องที่ต้องข้ามไปข้ามมาของทั้งสองโลกแล้วก็แบกภาระอันยิ่งใหญ่ของเรื่องพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระก้อนนี้จากทีมทั้งหมดที่ย่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องถูกใส่ไปยังตัวนัดต้องบอกว่า
ค่ะ ใช่
นัดถือเส้นเรื่องที่หนักแต่ทำได้ดีนะครับ
มาก
ต้องชื่นชมอยากให้เห็นวันที่แบบ
อยากให้ดู
ๆกระโดดน้ำ
เขาต้องแบบโดดน้ำซ้ำไปซ้ำมานี่แบบโอ้ตายแล้วลูกเอ้ย
ตอน สามทุ่มครึ่งเนาะ
ใช่
กองต้องเลิก 4 ทุ่มตอน สามทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็ยังไม่เสร็จสักยังเหลืออีก3คัดที่ต้องจับนัดโดดน้ำทั้งหมด3คัดเราต้องจับนัดโดดน้ำลงไปแล้วเอาขึ้นมาแล้ว
อืม
ทำแห้ง
ก็ทำแห้งเป่าเป่า
ทำให้แห้ง
7-8 คนลุมแล้วก็โดดลงมาใหม่แล้วก็ขึ้นมา3 รอบ
ทำแห้ง
อืม
ต้องชมชื่นชมสปิริตมากนะ
ใช่น้องสู้มากค่ะต้องบอกว่าสู้มากเพราะว่า Two Worlds มันจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องมันมาจากเรื่องเนอะมันทำให้การถ่ายทำมันค่อนข้างลำบาก
ใช่ ใช
ลำบากจริงๆแหละ
่ <laughs> ลำบากมากๆใช้คำนี้ก่อน
ซึ่งเราก็แบบเราก็สงสารน้องเพราะว่าน้องก็แบบนึกออกป่ะผิวบางๆอ่ะเวลาเขาโดนกัดเป็นน้องเป็นน้องอะไรเราก็โอ้ตายลูกเอ้
ครับ
ยเขาก็สู้เต็มที่ค่ะไม่มีบ่นสักคำเดียว
ใช่
อืม
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือ
พอลูกเขาไปอยู่ป่า
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือทีมจะถ่ายต่อได้ใช่ไหมครับแม่
เออ เนี่ย
เอ็นดูเอ็นดู
แมงกัดปากปากบวมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็สู้ทุกอย่าง
ใช่บางทีมันยุงป่าไงก็จะไม่เหมือนกับในเมืองอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตั้งใจทำมากๆค่ะทั้งทางทีมของทางกองทัพเองทั้งตัวนักแสดงแม็กนัทแล้วก็น้องๆทุกๆคนเองนะคะก็อยากให้ติดตามกันนะคะจะ
ค่ะ
on air แล้ว 21
มีนาคมนี
มีนาคมนี้ทาง iQIYI นะคะยังไงก็ติดตามนะคะอยากให้กำลังใจกันเยอะๆ
้ที่ไอ แล้วก็ที่หลายคนอยากรู้ว่าเราอาจจะมี
ค่ะ
on ในทีวีหรือเปล่าต้องบอกงี้ว่าเรา on ที่เดียวเลยนะที่ iQIYI เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมได้เป็นเวอร์ชันที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะที่ iQIYI ที่เดียวเท่านั้นนะก็อย่างที่บอกย้ำอีกครั้ง 21 มีนาคมนี้ 2 ทุ่มทุกวันพฤหัสนะกับที่ iQIYI กับ TwoWolds
ครับ
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วเมื่อกี้ผู้จัดน่าจะเล่าไปอยู่แล้วนะครับว่าฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นการเปิดปีมังกรที่เราภาคภูมิใจต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องแรกของปีด้วยนะผมว่าไม่ใช่เฉพาะของiQIYI เองแต่ว่าเป็นของอุตสาหกรรมซีรีส์วายไทยเลยอ่ะเพราะว่าก็เราก็มั่นใจมากๆครับว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นการเปิดประตูปีมังกรที่ทุกคนภูมิใจแล้วก็เชื่อว่าตอบโจทย์แฟนๆไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเนาะแฟนทั่วโลกอย่างแน่นอน เฮ้ยป๊อปปี้ยังเดินดูไม่หมดครับแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ดีมากๆแล้วก็จริงๆถ้าฝนเป็นใจด้วยจริงๆนักแสดงก็เปล่งออร่าเต็มที่ผมว่าแค่พี่ๆนักข่าวเห็นนักแสดงวันนี้ก็เห็นถึงบรรยากาศที่มันแบบจะมาที่น่าสนใจแล้ววันนี้ผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกวันที่นักแสดงแบบทำงานเต็มที่ในกองแล้วก็ติดตามรอชมได้ในซีรีส์ของเราแน่นอนครับผม เป็นยังไงครับ uncut เรื่องนี้
ก็ uncut ไปเลยเซ่ เต็มที่ไปเลยค่ะ
มันต้องเต็มที่เนาะผมว่าแต่เหมือนที่บอกครับว่า uncut เราก็ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะแบบ love scene หรือซีนนั่นนี่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบ เข้มข้นมากขึ้นที่เราสามารถดูได้ใน uncut version แล้วก็แน่นอนพอเรื่องนี้แบบเราจะมาดูได้เต็มๆเป็นอีกประสบการณ์แล้วปุ๊บทั้งภาพและเสียง ทุกคนที่เป็นสมาชิก VIP ของเราก็จะได้เห็นแบบประสบการณ์เต็มๆแล้วก็แบบเน้นๆเลยทีเดียวเพราะว่าทางนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจเฉพาะในเชิงเนื้อหาอย่างเดียวแต่เชิงภาพ production เอ่ยเราก็จะได้เห็นคุณภาพสูงที่สุดบนแพลตฟอร์มiQIYI ครับ ก็ Two Worlds นะครับผมติดตามได้บน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับก็อยากจะให้แฟนๆมารับชมกันเยอะๆครับมาเห็นความตั้งใจของทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแล้วก็ production ที่เชื่อได้ว่าเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมของคอนเทนต์วายไทยไปด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนแล้วก็เป็นการเปิดต้นปีที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับผม
แล้วขอย้ำอีกนิดนึงค่ะว่าต้องเป็น VIP ด้วยนะคะเพราะว่า iQIYI ก็มี VIP นะคะ จะได้แบบว่าดูกันแบบเต็มๆนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับ VIP ของ King of Uncut iQIYI นะคะ
จริงๆ อยากแอบชวนนิดนึงปีนี้จริงๆ VIP Premium น่าสนใจครับคือ VIP เราจะมีทั้ง VIP Standard แล้วก็ VIP Premium เนาะ VIP Premium รับชมได้หลายคนมากขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพคุณภาพภาพเนี่ยสูงที่สุดเป็นอิ่มแน่นอน เพราะฉะนั้นปีนี้เดี๋ยวแอบบอกว่าจะมีโปรโมชั่นเร็วๆนี้ด้วย เพราะฉะนั้นติดตามชมนะครับ
โอ้ ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ